You know I'm gonna get.
Rizky Ayuba Remix.
With it, crew, drop.
เกินกว่าจะห้ามใจเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักกันไหม
We getting the stick and we be dicking them long. I let 'em.
คำว่าขึ้นคานน่ะเหรอ มันไม่ใช่คำที่น่ากลัว แต่ถ้ามีแฟนเลวๆและเป็นคนที่ไม่ดี มันน่ากลัวกว่าเยอะ ว่าไหม บางคนมีคนรักที่ดี แต่กลับไม่รักษาไว้ บางคนตามหารักแท้แทบตาย แต่กลับเจอแต่รักที่หลอกลวง ฝากไว้ให้คิด บางครั้งคำด่าของคนที่รักและห่วงใย มันยังทำให้เรารู้สึกดีๆ มากกว่าคำปลอบใจและกำลังใจ จากคนที่ไม่จริงใจ ตอแหล และหวังผลประโยชน์จากเราเท่านั้น ว่าไหม ด่วน น่ากลัวมาก โรคนี้รักษาไม่หาย ติดแล้วติดเลย ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น เจอหน้ากันทีไรก็ทำเฉย ทำไม่รู้ไม่ชี้ ทำหน้านิ่งๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้คืน พอทวงก็โกรธ เสียเพื่อน เสียญาติ เสียพี่เสียน้อง เฮ้ย นี่มันเงินกูนะ เมื่อไหร่พวกมึงจะคืน อีห่าน แค่คำพูดแรงๆ คำคมโดนๆ คำด่าลอยๆ มันก็เป็นแค่เพียงสเตตัสหรือหัวข้อ ที่เรานำมาเขียนหรือพูดกัน แต่มันก็ทำให้พวกที่ชอบเผือก ปากหอยปากปู มันสะดุ้งสะเทือนได้เนาะ ว่าไหม
เขาใช้หญ้านะคะทำหลังคาดูค่ะ ดูนะคะ นี่ ดูหญ้าสิ เราพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะหญ้าที่เขาใช้นะคะ หนามากเลยค่ะ ดูนะคะเขาใส่ ชั้นใหญ่หนามากเลยค่ะดูนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆทางนี้ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหม นี่ค่ะหญ้า นะคะเขาเรียง หนามากเลยดูค่ะ นะคะ นู่น อันนี้กำลังทำโครงนะคะ นู่นหลังโน้นเขาใช้ไม้นะคะที่เราเคยพามาดูแล้วนะคะ ข้างใน ดูค่ะ สวยมากนู่น นะคะ กำแพงไม้ แล้วก็อันโน้น มาดูหลังน้อยนี้ต่อค่ะนี่ค่ะเขาทำไว้ สวยมากเลยค่ะนี่ก็อีกหลังหนึ่งเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ข้างในเป็นยังไงเอ่ยนี่ค่ะ สวย ว้าวดูนะคะนี่ ดูข้างในเขาค่ะ นี่ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะทำเป็นอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูรูปภาพนะคะเขามี รูปภาพให้ดูอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือหญ้าตัวนี้นะคะนี่ที่เขามัดเป็นฟ่อนเขาใช้ลวดมัดนะคะ มัดแล้วก็เอาขึ้นไปมุงข้างบนนะคะดูค่ะ หลังนี้ครั้งที่แล้วเราพามาดูแล้วนะคะจำกันได้ไหมคะเนี่ยค่ะ ที่เขาใช้ไม้มุงนะคะแล้วนี่แล้วก็ใช้หญ้า ใช้หญ้าใส่ข้างในนะคะแล้วก็เอาดิน เอาดินมาทับนะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปภาพนะคะนี่ รูปที่เขาจะทำนะคะ นี่ค่ะดู นี่ค่ะข้างในเขาใส่ไม้แบบนี้ก่อน แล้วก็เอาหญ้ากับดินปั้นแล้วก็ทับต่อนะคะดูค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ ใช้ไม้นะคะใช้ไม้เป็นหลังคาเป็นกำแพงนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านกำแพง มีประตูเข้านะคะทางนี้ นี่นะคะ สวยค่ะทุกคนนะคะ นู่น ดูค่ะ